สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายลูกหลานเราอาสุขุทุกคนพบพ้อกับผมทวีคนเดิมครับพี่น้อง เอาวันนี้ถ่ายทำบรรยากาศอยู่ทั้งศาลปู่ตา พร้อมกับตัวเลขแนวทางของ พ่อทองดี ทาง อำเภอชุมแพพี่น้อง ศาลเจ้าปู่ อุปหาด แสนเมืองพี่น้อง นะครับ ศาลปู่ อุปหาด แสนเมืองเด้อพี่น้องเด้อ นะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์เป็นทนาย นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์แน่เด้อพี่น้อง สังเกตรถผ่านไปผ่านมานะครับจะบีบแตร นะครับ บนบาน กราบไหว้ นะครับ ขอพร ไปนอกไปนา นะครับ ร่างกายบ่แข็งแรง หรือว่าบ่อยู่เย็นเป็นสุข มาขอพร ศาลปู่ อยู่เมืองนี้ นะครับ ได้ไปนาได้ไปนอก นะครับ ได้ไปนอกไปนากัน นะครับ หรือว่า ผู้ซื้อเลขบ่ถืก อยากมีโชคมีลาภ มาขอตัวเลขนำปู่ กะได้โชค กะได้หมานพี่น้อง นะครับ แอดกะ มาขอ เพิ่งพาบารมีปู่อยู่นี่แหละพี่น้อง นะครับ ขอให้เพิ่นซอยผลักซอยดันซอยยู้ ซอยสู้ ให้ช่อง YouTube ทวีคนเดิมมีผู้ติดตามหลายๆ กับช่อง YouTube ทวีพารวยทั้งสองช่องทางล่ะ แล้วช่องทางเรามีอยู่สองช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมกับ YouTube ทวีพารวยเลยพี่น้องเด้อ ไม่มีเพจนะครับ แจ้งพี่น้องทุกคู่ทุกคนเราไม่มีเพจ นะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อทั้งสองช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมกับ YouTube ทวีพารวยพี่น้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคน นะครับ พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันบัดนี้พี่น้อง นะครับ ของ คุณพ่อ ทองดี พี่น้อง คุณพ่อทองดีทางอำเภอชุมแพ นะครับ ตัวเลขแนวทางเพิ่น 1 กุมภาพันธ์ 2567 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นเพียงแนวทางพี่น้อง นะครับ เจ้าคุณพ่อทองดีก็เข้ามานะครับ เก่ง หลายงวดต่อหลายงวดคือกันพี่น้อง ก็มาหลุดงวดมื้อหัน นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นก็ให้ 9 อยู่เด้อพี่น้อง นะครับ แต่ว่าเพิ่นไปจับคู่ 79 นะครับ ไป 9 กับ 6 นะครับ ก็ออกที่ 61 91 เพิ่นเด้อพี่น้อง เลขเพิ่นก็ได้ หลักฐานเก่าใส่เนาะ เอามาเบิ่งมานำบ่ได้เนาะพี่น้อง ผมไม่ได้เอาลงมานำบ่ เอา ก็สิบ่ได้เอาลงมาดอกพี่น้องหลักฐานเก่า นะครับบอกสู่พี่น้องฟังเลขเพิ่นเข่าเพิ่นให้6 กับ 9พี่น้องตัวเด่น นะครับออก61ออก97พี่น้อง งวดนี้ให้9 กับ 1 9 กับ 1มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องตัวใดตัวหนึ่งมาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์คุณพ่อทองดีทางอำเภอชุมแพวา นะครับใครก็ตามมาลงคลิปอยู่ที่หน้าปู่ตา จะแตกจะเฮงจะปังพี่น้อง อาจารย์สมหวังมาลงอยู่นี่แหละพี่น้อง แต่ก็มองพี่น้องหาอัน61ตรงๆนะครับพ่อรวยทาง โคราชก็มาลงอยู่นี่พี่น้องแต่ก็มองพี่น้อง นะครับมื้อนี้ ของพ่อทองดี ทางอำเภอชุมแพเด้อปู่เอ้ย นะครับขอให้แตกขอให้เฮง นะครับเอา เบิ่งตัวเลขกัน นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลา1 กุมภาพันธ์ 2567เลขพ่อทองดีทางอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับบนล่างพี่น้อง ให้ซื้อบนซื้อล่าง เพิ่นให้9 กับ 1มาแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ตัวใดตัวหนึ่งมาแท้หรือที่กอดข้อกันมาพี่น้อง ถ้ากอดข้อกันมากะ9119สังเกตด้วยพี่น้อง19กับ91มี2ตัวได้พี่น้องเด้อ91ก็มี19ก็มี นะเพิ่นให้มากก็คือ91 92 93 90 95 17 13 18 19พี่น้องเอา นะครับนี่คือแนวทางของพ่อทองดี ทางอำเภอชุมแพเด้อพี่น้องเด้อ แอดนำมาฝากพี่ฝากน้อง ตอนป้าตอนลูกน้ำกัน หวังว่าพี่น้องมัก หวังว่าพี่น้องคงสิชอบ มักชอบไปจัดไปจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ทางช่องผมบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใดได้อพี่น้องเด้อ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่คือแนวทาง นะครับพ่อทองดีเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณหวย นะครับแอดเป็นคน ที่เอามาลงคลิปให้พี่ให้น้องทั่วโลกได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับเพิ่นให้9กับ1ตัวเด่นตัววิ่ง รับงวด1 กุมภาพันธ์ 2567พ่อทองดีฟันที่91 92 93 90 95 17 13 18และ19ด้วยพี่น้องเด้อ หวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับทายโดนแล้วล่ะนะครับเอาคุยกันจะเล็กจะน้อยเบิ่งตัวเลข แนวทางไปแล้วก็มาเบิ่ง นะครับ หน้าศาลปู่ตา มีอย่างแน่มีตัวเลขให้บ่ นะครับหมดก่อนแอดเห็น8นะครับเห็น8ตรงหนึ่ง หาตัวเลขก่อนพี่น้อง พี่น้องเห็นตัวเลขบ่722 722แดงจึงครึ่ง722แดงจึงครึ่งพี่น้อง เอา นะครับ722แดงครึ่งครึ่งเลยพี่น้องเด้อ722แดงจึงครึ่ง เอา722แดงครึ่งครึ่งพี่น้อง นะครับ หรือที่ออก272นะครับหรือที่ว่า227เอา นะครับ ในตัวเลขแนวทาง ของปู่ นะครับเอาสุกมาเด้อปู่เด้อ นะครับจึงเลยก็เพียกเขามา เพียกไข่มาพี่น้อง FC แฟนช่องสุขุทุกคนได้สุขได้มาน ให้เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เด้อ นะครับอยู่ดีมีแห้งให้ร่างกาย ของแอด Thawi คนเดิมหรือว่าช่องทาง YouTube Thawi คนเดิม กับช่องทาง YouTube ทวีพารวย ให้พี่น้องป้องไปได้สุขได้มานน้ำกันแห้งๆทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ เอาขอบุญบารมีปู่น้ำคุ้มน้ำคล้อง FC ของลูกของหลาน Thawi คนเดิมเนี่ยสู้ขู่ทุกคนเด้อปู่เด้อให้เพิ่นมั่งเพิ่นมี ให้เพิ่นมีสีมีสุข นะครับเพิ่นอยู่ดีเย็นเย็นอยู่เย็นเป็นสุข นะความเก็บจะสิได้ ความไข่ยาสิได้มีมาสำหรับ FC ของ Thawi คนเดิมสุขุทุกคนขอปู่บุญบารมีของปู่เจ้าแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับจง คุ้มครอง FC ของ Thawi คนเดิมสู้ขู่ทุกคนที่เขามาติดตาม จงประสบแต่ความเจริญ นะครับมั่งมีสีสุขกันบ่พ่อใดก็ขอให้ได้บ่พ่อมีก็ขอให้มีเด้อปู่เด้อนะครับซอยอุ้มซอยเชียซอยดันซอยลูกน้ำแน่ลูกหลานช่องทาง YouTube Thawi คนเดิมฝากปู่ซอยดันน้ำเด้อช่องทาง YouTube ทวีพารวยนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันเมื่อนั้นแอดเห็นอยู่นี่ล่ะ เลข8 YouTube นี่ล่ะพี่น้อง ห้อยคนเอามือมาบ่ายเหรอ เอาไปนี่พี่น้อง ถ่ายคลิปแล้ว อำลาพระจากพี่จากน้องได้บัดนี้ คำแล้วพี่น้อง นะครับ เดินทางมาหาพ่อบันเทิงกับอยู่จักเทียพี่น้องสองรอบแล้วติดตามพ่อบันเทิงบ่ได้เห็นจักเทียพ่อบันเทิงแตก79ตรงๆ นะครับเราจากนั้นที่เดินทางหาพ่อ หลวงปู่วัดโนนเมืองพี่น้องนะครับ1 กันยาพี่น้อง2567พ่อทองดี นะครับเลขพ่อทองดีทั้งอำเภอชุมแพ นะครับวิ่งบนล่างก็คือ6คือ9กับ1 9กับ1พี่น้องนะครับมาเทแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าพี่น้องนะครับผมก็มักคือกันแหละพี่น้อง91นี่ มักแท้อยู่พี่น้องเว้าตรงๆเลยมักแท้ละ91นี่พี่น้อง นะครับบ่ออก8บ่มี8ก็ออกที่91ละพี่น้อง นะครับ91 92 93 90 98 17 13 18 19พี่น้องสำหรับแนวทางของพ่อทองดี ทางอำเภอชุมแพด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นล่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายพร้อมนะครับพี่น้อง ฟันเลย รีบไปจับไปจองซื้อสลากกินแบ่งกัน ยังพอทันยังพอมีพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมกะขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีทั้งไกลทั้งไกลสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปของทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิป ขอบคุณพี่น้องที่มาข้ามโฆษณาพี่น้อง ขอบคุณความฮักความแพงนะครับ ขอบคุณทุกความเมตตาของพี่ของน้องของป้าของลุง ของลูกของหลานสู่ผู้ทุกคนของผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทั้งสารคามนะครับ ทั้งไกลทั้งไกล อุดรธานี สกลนครนะครับ ทางชัยภูมิ ขอนแก่น ชุมแพ เมืองเลยนะครับ สระแก้ว ทางกรุงเทพฯ ทางปักษ์ใต้นะครับ หรือว่าทางเหนือนะครับ สู่ผู้ทุกคนสู่บ่อนที่พี่น้องโทรมาถามข่าวถามคราว ที่พี่น้องโทรมาเว้ามาจ๋านำ ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่พี่น้องให้ความฮักความแพง ที่พี่น้องให้ความเมตตาความสงสารกับช่องทวีคนเดิม และช่องยูทูบทวีพารวย พบกับผมได้สองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามทวีพารวยนำแน่พี่น้อง ช่องน้อยๆนะครับ เฮ้อ เป็นแต่อยากหัวแล้วพี่น้องนะครับ ช่องน้อยๆ น้อยก็น้อยอีหลีพี่น้อง น้อยคักน้อยแน่ น้อยจนบ่มีผู้ติดตาม <laughs> เอาพี่น้อง ลงคลิปไปมีผู้เบิ่งคนสองคน ขึ้นจากหัว ขนาดคลิปน้องมะลิก็ยังบ่มีผู้เบิ่งอยู่ อุ้ย เฮ็ดจังใดล่ะพี่น้องนะครับ ซอยแชร์นำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เปิดช่องใหม่นะครับ ซอยเปิดการมองเห็นแน่นะครับ เปิดการมองเห็นก็คือซอยแชร์ล่ะพี่น้อง แชร์ออกไปให้พี่น้องเห็นนำกันนะครับ เอาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนพี่น้อง ถ่ายคลิปรับพระจากพี่จากน้อง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังเอฟซีของทวีคนเดิมตลอดไปพี่น้อง สวัสดีครับ